วันนี้นะครับขอเป็นคนดีสักหนึ่งวันก็ยังดีนะครับ วันนี้จะมาสักการะแปะโรงสีนะครับ คือได้ยินบารมีของท่านมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้มากราบไหว้ท่านนะครับ เพราะว่าเผอิญว่ามาทำธุระแถวนี้พอดีด้วย แล้วก็ตั้งใจนะครับ ตั้งใจที่จะมาสักการะบูชาท่านด้วยนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลย ซื้อของถวายก่อนนะครับ ก็จะมีชุดเล็กชุดใหญ่ชุดกลางนะครับ ผมจัดเป็นชุดกลางนะครับ แล้วก็ถวายเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้คือทางเข้านะครับ แล้วแปะจะอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งด้านในเขาไม่อนุญาตให้เก็บภาพได้ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอนะครับ เราก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเขา ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดนะครับที่อยู่ริมน้ำภาพไม่ได้นะครับนี่ แต่ว่าด้านในนะครับ ด้านในเขาห้ามนะห้ามผมถ่ายรูปหรือเก็บภาพไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ หยิบธูปก่อนนะฮะทั้งหมด 29 ดอกนะครับ จุดที่1นะ9ดอกนะครับ ไปจุดที่ 2 ก็ต้องถวาย ธูป9ดอกเหมือนกันนะครับ จุดที่ 3 ก็ถวาย 9 ดอกเช่นเดียวกันนะครับ จุดที่4นะครับก็จะเป็นเทพเฝ้าประตูนะครับ จุดที่4แล้วก็ด้านนี้ 1 ดอกนะครับ สุดท้ายก็แดกเบียร์เหมือนเดิม วัดก็เข้า เหล้าก็กิน ไป